สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำเบาะกันครับ พอดีว่าเสียงที่บันทึกในคลิปนะมันเบาไป ก็เลยจะเป็นภาคใส่ไปเลยแล้วกันนะ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะผมจะเอาฟองน้ำนะ ก็จะเป็นฟองน้ำอัดนี่แหละ แต่ว่ามันจะมีเกรดอยู่ ผมก็จะใช้เกรดที่ดีที่สุดของฟองน้ำอัด อ่า โดยผมจะตัดมาละเป็นแผ่นๆมาละ ตัดมาเป็นแผ่นๆ แล้วก็บากร่องตรงกลางไว้ เดี๋ยวจะเอาฟองน้ำนี่ครับแปะลงไปที่โครงด้วยการทากาว ก็จะทากาวไปที่โครงแล้วก็ที่ฟองน้ำทาแบบให้ชุ่มไปเลย อ่า นะครับ พอทากาวชุ่มแล้ว ผมก็จะค่อยๆแปะลงไปครับ แล้วก็พยายามจัดทรงมัน อ่า ให้มันอยู่ตรงกลางที่สุด แล้วก็จะเห็นว่ามันมีรอยบาก ก็คือผมจะบากไว้เพื่อ อ่า ให้ฟองน้ำเนี่ย มัน มันแปะลงไปได้สนิทโครงมากที่สุด อ่า ถ้าเราไม่บากเนี่ยมันจะมีร่องตรงรอยพับนะ ก็บากเรียบร้อยแล้วก็แปะลงไปครับ แล้วก็จัดทรงมัน เอาให้อยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วเนี่ย ก็ผมจะเอา กระสอบทรายหรือเอาอะไรหนักๆมาทับไว้ อ่า เราจะทับมันไว้แล้วปล่อยให้มันแห้ง ขั้นตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ อย่างต่ำ อ่า เดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ย เราจะเริ่มปาด ปาดทำทรงกัน ครับแล้วนี่ผมก็ หุ้มเขาเรียกไงเอาพลาสติกคลุมไว้แล้วแล้ว พอดีว่าผม เย็บหนังไปบ้างแล้วครับไม่ใช่ไปบ้างดิผมเย็บจนเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าทรงมัน ทรงมันแบบว่า อ่ามันบังคับหนังจนหนังมัน มันงอขึ้นมาหนังมันแบบว่าโก่งขึ้นมาเราก็เลยต้องมาแก้ทรงตรงนี้ใหม่ครับโดยการดันฟองน้ำนี้ขึ้น แล้วเดี๋ยวหนังมันจะกดช่วงนี้ไปนะ อ่า ช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้ อ่า จะมีตรงนี้รองอีกชั้นหนึ่งขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวลองสวมให้ดูก่อน นะครับ เนี่ยนะ ช่วงนี้นะ มันจะต้อง มันจะนูนขึ้นมาตรงเนี้ยผมก็เลยต้องอัดฟองน้ำให้มันเต็มเข้าไป เนี่ยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องกดตรงนี้ให้แน่นเลย แล้วก็มาทำตรงนี้ครับหุ้มตรงนี้ที่หลังเอาตรงนี้ก่อน น่าจะได้อยู่ครับ ก็โอเคเดี๋ยวหุ้มเลยเดี๋ยวติดตาให้เรียบร้อยผมว่าตาน่าจะติดตรงตรงริมตรงนี้นะ ตรงนี้ โอเคครับติดตาก่อน เราจะขันแค่ตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องแบบว่าแน่นเลยเลยเพราะว่ามันเป็นน็อต กันคาย เราต้องให้ตัวได้ครับระดับหนึ่ง โอเคครับแล้วก็ ปาดตรงข้างในนี้ โอเคครับการคายยังใช้ได้อยู่ครับ โอเค โอเค นี่เราจะเริ่มหุ้มมันนะ โดยผมจะลงกาวตรงนี้ให้เยอะไว้ก่อน กับข้างบนนี้ แล้วเดี๋ยวมาไล่ตรงนี้ทีหลัง น่าจะต้องมีอะไรทับมันไว้ตรงนี้ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง เนี่ยนะ มันถึงจะได้ทรงตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยว ผมว่านะ ผมจะ ปาดกาวตรงนี้ ให้ชิ้นบนเนี่ยครับ ติด ติดไว้ก่อนเลย อ่า ตอนนั้นตรงนี้มันจับแล้ว ผมจะเอาท่อนบนให้ได้ก่อน ว่ามันทรงนี้มันจะค่อนข้าง ยากพอสมควร เพราะหนังมันจะแข็งมากครับ ผมจะติดกาวแค่ช่วงตรงนี้ครับทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้แค่ตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเราจะมาดึงส่วนริมนี้ครับ มา มาใส่ตรงนี้ครับ ใส่กาวเข้าไป แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง เราจะค่อยๆไปครับ อ่า เพราะว่ามันจะเป็นโครงอลูมิเนียม มันจะต้อง ใช้ ใช้ความ ค่อยๆไปนิดนึง มันจะอยู่หมดแล้วครับ แต่ว่าต้องค่อยๆ ครับผมก็ หุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเบาะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไงนะ อ่า แบบนี้ครับ ด้านหลังจะเรียบๆหน่อยส่วนด้านหน้าก็จะเป็นงี้ เราต้องมาเพิ่มทรงโดยการในผมอัดฟองน้ำขึ้นไปตรงนี้นะเพื่อให้ตรงนี้มันมันมันนูนขึ้นมาอ่า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าผมจะใช้เป็นเพจอลูมิเนียม ยึดด้วยรีเวทแล้วก็เสียบเข้าไปด้านหลังเสียบส่วนด้านหน้าจะเป็นยึดน็อต นะจะเป็น rivet nut คือเป็น rivet ที่ มีเกลียวอะครับขันน็อตเข้าไปได้เราก็จะยึดกับเฟรมตรงนี้ เวลาติดตั้งเราก็จะใส่ด้านหลังไปก่อน อ่า แล้วก็กดไปยึดด้านหน้า จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า สังเกตไหมว่ารถเนี่ย มันเปลี่ยนไป มันทำสีมาแล้วนะมันจัดทรงแล้วนะก็คือระหว่างที่ผมทำเบาะไว้ผมก็ทำรถไปด้วยแต่ว่าคลิปนี้ครับจะให้ดูเบาะกันก่อนแล้วกันนะส่วนรถเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้า แล้วกันอ่าก็เรียบร้อยแล้วครับเบาะ คลิปนี้ก็ อย่างที่บอกให้ดูเบาะอย่างเดียวนะส่วนเรื่องรถเนี่ยเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวลาไปพร้อมภาพเบาะเลยแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมครับ